แนวคิดของรางวัลเนี่ยคือพวกรางวัลสี่รางวัลที่เราได้มาจากไฮสุขุมวิทสิบสามนะฮะอย่างที่บอกว่าหนึ่งเราทำ pricing ที่ไม่สูงมาก ก็เป็นเกณฑ์ราคาคือเราเหมือนว่าเราเอา pricing ที่ affordable ที่ที่เป็นบริบทที่ว่าเราเราเราให้ให้ของดีแต่ราคาเราไม่ต้องสูงมากนะครับเราก็ได้รางวัล best affordable ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยเราส่งเข้าชิงเนี่ยเราต้องคู่แข่งก็เยอะนะฮะของประเทศเราด้วยของเอเชียแปซิฟิกไม่ใช่ประเทศไทยคนเดียวประเทศเดียว ประเทศอื่น สิงคโปร์ มาเลฮ่องกง จีน ญี่ปุ่น ส่งแข่งกันหมดเลย แต่เราได้รางวัล ห้า ดาวใน category นี้นะฮะเป็น best high rise residential high rise ในประเทศไทยถ้า best ใน category หนึ่งโครงการแต่ละปีนะครับ ครับผม best interior private ก็เป็นแต่ละปีก็จะมีคนเดียวที่จะได้เรื่องของการออกแบบดีไซน์ ใช่ฮะคือใน category แต่ละ category ก็จะมองว่าให้ของเราเราตอบโจทย์เขาไหมในเรื่องของดีไซน์ ถ้าเป็นด้านดีไซน์นะฮะเรื่องการใช้ชีวิตอยู่อาศัยเนี่ยคอนเซปต์เป็นยังไง การใช้วัสดุเป็นยังไงเนี่ยครับเรื่องของ best high rise development ก็คือการทำโครงการ high rise ที่ที่การพัฒนาตรงนี้เป็น mixed use ที่ดีนะครับมันตอบโจทย์ลูกค้าหรือเปล่า เรื่องคอนเซปต์การออกแบบนะฮะ architect interior ตอบโจทย์ไหม เรื่องการใช้วัสดุนะครับโครงสร้างเป็นยังไง access เป็นยังไง อย่างเงี้ยฮะตรงเนี้ยพวกเนี้ยมันเป็นเกิดเล็กๆที่ทางคนที่เขาประกวดนะฮะที่เขาเขาให้รางวัลเนี่ยเขาก็จะมองหาพวกนี้ครับผมไลฟ์สไตล์ที่ฝรั่งชื่นชอบนะ คืออันนึงเนี่ยผมมองว่าคนไทยเนี่ย คนไทยอาจจะมองว่า รกหรือที่โอเคมันอาจจะภาพไม่สวยงามที่ที่แบบเห็นแบบข้างถนนแต่มันเป็นกลิ่นอายของเมืองไทยจริง ๆ นะ อันนั้นส่วนหนึ่งนะ โอเค เรื่องของความสะอาดก็ก็ไม่ว่ากัน แต่มองว่าเรื่องอาหารเนี่ยไลฟ์สไตล์ของของ ของบริเวณนี้ เรื่องอาหารการกินเนี่ยสะดวกมาก มีกี่ชาติคุณนับดูดิ ผมไทยญี่ปุ่น อาหารอาหรับ อาหารอินเดียน อาหารอิตาเลียน ดัง ๆ ทั้งนั้นอยู่ในนี้หมดเลย อยู่แถวนี้หมดเลย เฮ้ยคุณบอกว่าพัฒนาเนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็นจุดศูนย์รวมของของของแบบแหล่งเนี่ยชีวิตถีชีวิตใช้ใช้ชีวิตตรงนี้ คุณไม่ต้องไปไหนไกลคุณหาอาหารการกินได้สะดวกนะครับ เรื่องของ facility บริเวณแถวนี้เนี่ย โรงโรงพยาบาลโรงแรม การพัฒนาตรงนี้เป็นระดับ สี่ ดาว ห้า ดาวทั้งนั้นนะครับ ผมคิดว่าอนาคตมันแน่นอนเดี๋ยวสุขุมวิทต้นๆผมว่ามันก็มีการมีเลือดใหม่เข้ามา มีน้ำใหม่เข้ามาที่จะพัฒนาทำให้บริเวณนี้ดูแล้ว เป็นที่น่าสนใจทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ